สวัสดีครับเพชรมหาชนโอ้โห
ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้เห็นวิ่งโอ้โหร่างกายดีมากเลย
ก็ดีขึ้นแล้วครับ ได้เคลื่อนไหวร่างกายไปไฟต์หนึ่งแล้ว
เป็นไงบ้างครับขึ้นรายการเจอกับปฎักเทพ
ใช่ครับ
ในอดีตที่ผ่านมาขึ้นไว้กี่ครั้งครับ
ขึ้นมาสองสามครั้งแล้วครับ
แต่ว่าแคล้วคลาดกันตลอด
แชร์ค่ากันตลอดครับ
วืดวาดวืดวาดแต่วันที่สิบหกวันที่สิบหกนี้มี
วันที่สิบหก
รายการศึกพิทักษ์ธรรม
ใช่ครับ
เจอกับปฎักเทพ
เจอกันจะได้จากเทพครับ
คู่กันแล้วคงไม่แคล้วกันหรอก
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับช่วงหลังปฎักเทพเขาฟอร์มสด
ฟอร์มสดขึ้นมาร้อนแรงขึ้นมามากเลยครับ
อืมแล้วแล้วพี่เทคเตรียมตัวเตรียมร่างกายไงบ้างครับ
<laughs> ก็เตรียมตัวไปเต็มที่ครับ ชกให้เต็มที่ตามหน้าที่ที่
อืม
ซ้อมไว้ครับ
อืมหลักๆเลยครับที่จะเอาอาวุธไปสู้กับทางด้านปฎักเทพครับ
คง
ร่างกายเขาดีมากเลย
คงจะหนีไม่พ้นวงใน
อืม
แลกเข่ากันแน่นอนครับ
ว่าตามเกมตามสไตล์ของเราเลย
ใช่ครับ
แล้วอาวุธที่ที่ปฎักเทพที่ทำให้พี่กังวลหนักใจครับมีอาวุธไหนบ้างครับ
ก็เป็น ธรรมดานะพื้นๆเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็มีเหลี่ยมเข่ามีศอกมีอะไรเขาเงี้ย
อืม
เหลี่ยมตัวดีก็เนื้อตัวเขาดีเขา ไหล่เขาดีอย่างเงี้ยครับกล้ามเนื้อดีใช่
อืมคือกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเห็นได้ชัดเลยว่ารูปร่างกล้ามเนื้อเขาดีมากเลย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้พี่เทคกังวลกดดันอะไรไหม
ก็ไม่ครับก็ไม่กังวลครับขึ้นไปแล้วชั่งน้ำหนักเท่ากันแล้วยังไงก็ต้องเท่ากันนะครับ
อืมไฟนี้ชกร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบเก้าครับ
ร้อยสามเก้าเป็นไงมันเล็กไปใหญ่ไปหรือว่าพอดี
ก็พอดีพอดีไปครับครับเป็นไปได้ก็ลดสามแปดได้ครับ
อืมก็ร้อยสามเก้าก็ไม่ต้องคุมอะไรมากมาย
ใช่
แล้วก็รูปร่างช่วงชกดู คู่ขี้เลยไหม หรือว่าเขาจะสูงกว่าเรานิดนึงไง
เขาน่าจะหนาจะลอยๆกว่าเรานิดนึงครับเขาน่าจะได้เปรียบ
อืมแต่ก็ไม่ได้กังวลกดดันอะไร
ใช่ครับใช่
ลดน้ำหนักก็ไม่มีปัญหาครับร้อยสาม
ไม่มีปัญหา
หลักๆเลยที่ ซ้อมวันนี้ต้องทำอะไรบ้างครับ
ก็ตามโปรแกรมครับเตะเป้า ต่อยหมัดเตะขา ปั้มตีเข่า
อืมเรียกว่าถ้าเกิดเบียดไปนี่ความแข็งแกร่งแข็งแรงของเรากับปฎักเทพเนี่ยพี่ว่าเราสู้ได้ไหม
ช่วงนี้ก็ สภาพเขาน่าจะดีกว่าเราครับแต่ว่าต้องไปดูบนเวทีครับเพราะว่าเราก็ได้เคลื่อนไหวร่างกายไปครั้งหนึ่งกับบางสันแล้ว
อืม อืม คือไฟไฟนั้นต้องบอกว่าโอ้โหแลกกันตั้งแต่ยกแรกครับ
ใช่ครับ
ถึงว่าจะแพ้เนี่ยว่าแต่ว่าแฟนมวยถูกใจทั้งประเทศว่าได้เลย
ใช่ ครับได้ขยับขยายร่างกายแล้วได้หายใจเต็มปอดสูบฉีดสุดยอดเลย
อืม อืม คือว่าหลังจากที่หยุดไปหลายเดือนกลับมาไฟที่แล้วกับ
ใช่
เสกสรรก็สนุกดูเดือดไฟนี้ครับว่าจะเดือดกับไฟที่แล้วไหมครับ
ก็ขอให้สนุกเหมือนเดิมครับ แพ้ชนะก็ต้องสนุกสะใจแฟนมวยแน่นอนครับ
อืมสมมุติถ้าเกิดเดินเบียดเดินชนไปแล้วปฎักเทพไม่ยุบแบบแผนสองมีอะไรบ้างครับ
ก็มีครับรอดูบนเวทีครับรอดู
รอดูบนเวทีครับคือว่ามีมีมีให้ให้ให้
มีแน่นอนครับมีลูกแก้ลูกกันมี ไม่มี ช็อตเดียวแน่นอนครับต้องมี
อืม ก็คือว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ครับ
พี่เทคยืนยันหน่อยว่าไฟนี้จะสนุกดูเดือด
ไฟนี้สนุกดุเดือดครับจะเอาชัยชนะ มาให้แฟนมวยที่เชียร์เพชรมหาชนและเป็น เอฟ ซี จิตรเมืองนนท์ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
รับประกันความเดือดแน่นอน
เดือดมันแน่นอนครับ
พะเยาต้องลุกเป็นไฟ
ใช่ครับ
ฝากแฟนๆติดตามหน่อยครับพี่เทค
<laughs> ครับก็ขอให้แฟนมวย เอฟ ซี เพชรมหาชน เอฟ ซี ค่ายมวยจิตรเมืองนนท์ช่วยติดตามด้วยครับวันที่สิบหกเมษายนนี้ครับ หลังจาก เล่นสงกรานต์เสร็จก็ดูมวยต่อครับวันที่สิบหกเมษายนที่พะเยา น่าจะมีถ่ายทอดให้ชมครับ
ครับผมก็สิบหกนี้ก็ขอให้โชคดีครับพี่ขอบคุณครับ
ทำให้ ครับ
ครับผมครับ